เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเวลาเราสำลักอาหาร อาหารถึงสามารถที่จะลงไปที่หลอดลม หรือว่าลงไปที่ปอดได้ หลอดลมอยู่ด้านหน้า หลอดอาหารอยู่ด้านหลังค่ะ เวลาเรากินข้าวใช่ไหมทุกคน ฟันก็จะช่วยในการบดอาหารให้เล็กลงนะคะ หลังจากนั้นลิ้นนะคะ จะช่วยดันอาหารลงไปนะคะ ก็จะไปเจอตัวทางแยกระหว่างหลอดอาหารกับหลอดลมนะคะ ซึ่งจะมีฝาปิดกล่องเสียงซึ่งทำหน้าที่ในการปิดหลอดลมไว้อยู่นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าฝาปิดกล่องเสียงเปิดเมื่อไหร่ก็จะทำให้อาหารสามารถไหลเข้าไปนะคะ ตรงหลอดลมแล้วก็ที่ปอดได้นะคะอ่าเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการที่เราพูดอยู่มันจะทำให้ฝาปิดกล่องเสียงเปิดนะคะ อาจจะทำให้เกิดการสำลักได้ แล้วก็การสำลักส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุอ่ากล้ามเนื้อในการเกี่ยวกับการกลืนจะเริ่มเสื่อมตามวัยนะคะ แล้วก็กับกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวเช่นพาร์กินสันหรือว่าหลอดเลือดสมองนะคะอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ก็จะทำให้ระบบการกลืนมีปัญหาค่ะ